สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแก้วใน Krystal Horo ค่ะ ช่องแห่งการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle ในการทำนายเพื่อปลดล็อกความรู้สึกในใจคุณ Pick a Card ในวันนี้ที่เอามาให้เล่นค่ะ หัวข้อคือทำไงต่อดีอ่ะจะเป็นยังไงต่อจะทำยังไงต่อในดูซิไพ่จะแนะนำอะไรไพ่จะไกด์อะไรให้กับคุณ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะไม่ได้ระบุเจาะจงเฉพาะไปที่ดวงท่านใดท่านหนึ่งดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อ guideline เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับคนทำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 ค่ะ อันนี้ขออนุญาตเปิดไพ่กันเลยค่ะ จะได้ไปกันไวๆไพ่ที่คุณได้คือ Three of Wands ค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ Queen of Cups ค่ะ และ Serendipity ค่ะ Clear your energy field ค่ะมันเหมือนอะไรก็ตามที่เรากำลังถามถึงนะว่าทำไงต่อดี สิ่งที่คุณ ตั้งใจวางแผนและลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องอะไรก็ตามอ่ะคุณคะคุณดูสิคะเหมือนเรือมันกำลังจะมารับคุณจากที่ท่าแล้วอะค่ะ คุณได้ลงมือทำมาจนถึงวันที่เวลามันใกล้ถึงแล้วอะและสิ่งเนี้ยคุณมันมาตอกย้ำนะ7เหรียญที่มาตอกย้ำว่า ทุกอย่างมันอยู่ระหว่างทางอะและ ถ้ามันมี7นี่มันผ่านไปแล้วอะมันผ่านไปแล้วคุณเห็นไหมเขากำลังที่จะเพ้น1 2 3คือขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันใช่ทางคุณแล้วลงมือทำไประหว่างทางให้คุณ มีความหวังอะให้คุณสนุกกับมันคุณดูสิ คือถ้าระหว่างทำคุณรู้สึก happy มีความสุขนะมันจะเป็นสิ่งที่มันจะดันคุณเนี่ยให้เวลามันไปเร็วขึ้นคุณจะเจอปลายทางคุณได้เร็วขึ้นแต่ถ้าระหว่างทางกลับกันอ่ะคุณนั่งรอเวลาแล้วคุณไม่ทำอะไรอ่ะมันก็นานนะเนาะ คุณเองเป็นตัวเร่งนะเร่งเวลาเร่งสภาวะเร่งให้มันเกิดขึ้นเร็วให้คุณสนุกกับมันและทำไปแบบเพลินๆน่ะแล้วเชื่อมั่นว่ามันจะได้มันจะเกิดขึ้นและมันจะสำเร็จเพราะมันสำเร็จแน่นอนเลยกำลังจะมารับคุณแล้วค่ะเนี่ยที่มาย้ำว่าระหว่างทำอยากให้คุณ clear your energy field คือ environment คุณนะคะอยากจะให้มันเต็มไปด้วยความสดใสความร่าเริงคุณดูสิคะสีเขียวมันเป็นสีของ heart chakra มันคืออะไรที่คุณทำด้วยความรักความสุขความชอบอะทุกอย่างมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วขึ้นSerendipity คือหลายๆอย่างอะในที่เนี้ย ส่วนตัวคิดรู้สึกเลยแบบว่าไพ่บอกว่าทุกอย่างมันไม่บังเอิญนะสิ่งที่คุณจะกำลังจะได้อะมันเป็นมาจากการที่คุณลงมือทำมันอย่างยาวนานและทำอย่างต่อเนื่องอะและผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็คือสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละเรือจะมารับนะคะความสำเร็จกำลังจะมาอดทนรออีกนิดนึงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้นะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะไพ่ที่คุณได้คือ The Emperor ค่ะ Four of Wands ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Breathe ค่ะแล้วก็ Dream Journal ค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่2ค่ะ หลาย ๆ อย่างที่คุณกำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อ จะทำยังไงต่อดีอะ สิ่งที่มันจะได้รับกลับมามันคืออะไรคะ มันคือความสำเร็จ มันคือความมั่นคง คุณน่าจะเป็นคนที่มี อาจจะต้องอยู่ในแวดวงของสังคมหรือผู้คนได้เจอคนได้คุณดูสิคะมีน้องเหมียวอยู่ท่ามกลางคุณเยอะแยะ และ Emperor คือ The Emperor คือแบบ ดูเป็นผู้นำอะค่ะ ดูโตโตกว่า ตำแหน่งเยอะกว่า สูงกว่า หรือมีวิธีคิดที่เป็นผู้นำคนอื่นอะ เมื่อคุณได้ฝันหวังตั้งใจลงมือทำอะไรแล้วอะสิ่งที่คุณทำคือคุณเต็มที่กับมันแล้วมันเหมือนคุณเป็นคนที่มอง bird eye view มองภาพรวมทุกอย่างได้เป็นอย่างดี แล้วค่อยๆลงมือทำไปเรื่อยๆ ไปช้าๆเนี่ยสิ่งที่ทำคือมันสำเร็จนะ ถ้าคุณมาถามว่ามันจะเอาไงกับมันต่อดีไอสิ่งที่คุณทำอะมันมาถูกทางแล้ว ถึงมันจะช้าเนี่ย แต่มันชัวร์แล้วมันก็สำเร็จมันสี่ไม้มามันคือ ความมั่นคงความสำเร็จ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากให้เป็นมันจะสำเร็จ ถ้าคุณยัง keep ภาพรวมได้ แล้วคุณยังใจเย็นๆค่อยๆทำแน่นอนจุดหมายปลายทางของคุณมันกำลังมาแล้วค่ะ แล้วมันสำเร็จแน่นอนดิม journal มาคือ เรามาพร้อมกับ Breathe เนาะคุณอาจจะเป็นคนที่เป็น manifester เป็นคนที่เหมือนแบบว่า ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี แล้วรู้วิธีในการที่จะไปสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นคนที่ฝึกจิต ฝึกสมาธิ ฝึกสติอยู่แล้วเนี่ย คุณยิ่งใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีขึ้นเลยนะ คุณดูสิคะ เขานั่งอยู่กลางดอกใบบัวค่ะ ใบบัว ใบบัวที่ลอยอยู่กลางน้ำแล้วมันเหมือนเป็นตัวแทนแห่งอากาศอะมีดวงดาวมา ถ้าคุณมีความนิ่งมากพอ คุณมีความ รู้เท่าทัน สามารถแยกแยะอารมณ์ต่างๆ คือคนที่มาระดับคุณแล้วอะมันคงไม่แปลกที่มันจะต้องไปผ่านสถานการณ์ผ่านคนมีอะไรเข้ามากระทบเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคุณนิ่งได้เนี่ย หลาย ๆ อย่างที่คุณอยากจะให้มันเป็นอะ มันเป็นอย่างกระเสกได้นะคุณ คุณผ่านทุกอย่างมีประสบการณ์ทุกอย่างมาแล้วเนี่ยแค่คุณต่อยอดตัวเองไปในเชิงของยิ่งฝึกสติเนาะฝึกจิตเนี่ยทำให้จิตมีกำลังเนี่ย คุณจะสามารถ เสกใช้คำว่าเสกเหรอ สามารถทำให้ทุกอย่างอะมันเป็นไปตามรูปแบบที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้น หลาย ๆ คนเขาให้เกียรติคุณยอมรับคุณเขาเชื่อใจคุณอยู่แล้วอะไอการนิ่งการควบคุมทุกอย่างได้ มันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทุก ๆ คนเขารู้สึกว่าเขาพึ่งพาคุณได้ คุณดูสิคะทุกคนแบบ เนี่ยเขาถือแบบ เม็ดเม็ดอยู่ในมือแล้วทุกคนต้องการอะต้องการให้คุณป้อนไปอะเออหลาย ๆ คนคุณอาจจะเป็นที่พึ่งพาให้หลาย ๆ คนได้อย่างดีแหละ you are sleeping และในเวลาที่คุณหลับนั่นเอง จิตคุณอาจจะไม่ได้หลับไปด้วยกับคุณแน่นอน เพราะว่า ที่เราพูดกันถึงอะเนาะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ฝึกจิตมาเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องจิตวิญญาณ คุณอาจจะเป็นคนที่ฝัน รู้ล่วงหน้า ฝันบอกเหตุ อาจจะฝันแล้วมันจะเกิดแบบ เฮ้ยทำไมที่มันเกิดอยู่ตอนเนี้ยมันดูแบบเดจาวูเหมือนในฝันเลย เนี่ยมันเป็น guideline บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเองอาจจะแบบรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราเป็นอะไรทำไมเราถึงแบบ เหตุการณ์ที่เรากำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ทำไมมันดูเดจาวูเหมือนในฝันหรือเคยไปมาเลย เนี่ยอยากที่จะให้คุณไปต่อค่ะ ให้คุณลองฝึกไปต่อ ถ้าคุณเป็นคนที่ฝึกมาแล้ว แน่นอน คุณมาเปิดคลิปนี้กองนี้เลือกกองนี้ ถ้าคุณมาเจอคุณอาจจะรู้แหละ คุณมีแนวทางของคุณแล้ว ไปต่อค่ะ วิธีการที่คุณใช้รูปแบบของมันคือใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ ไปยังไงต่อ ทำยังไงต่อ เรามาดูกันสิคะ มาดูกันค่ะว่า message ที่คุณจะได้คืออะไร เพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 คะคุณดูสิคะมันเด้งขึ้นมาเลยค่ะ Message in the bottle คุณอาจจะมีข่าวดีมากันเร็วๆนี้ค่ะ Family มาค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้เหมือนเป็นคุณเป็นคนที่มีความละเอียดมี มันขึ้นมาเลยเนาะมันเป็นความรักกับคุณหลายๆอย่างที่คุณกำลังทำอยู่หรือคุณมาถามอะ สิ่งที่คุณกำลังพยายามตั้งใจทำมัน และมันค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาไพ่บอกว่า ให้คุณอดทนรออีกนิดนึงข่าวดีกำลังจะมา Message in the bottle ถ้าคุณ รู้สึกเหนื่อยล้าท้อ ครอบครัว คุณแม่หรือใครก็ตามที่เป็นที่พึ่งที่รักของคุณ พร้อมจะโอบกอดคุณเสมอ จักรวาลหรือ angel หรือทุกอย่างทุกสิ่ง เขาอยู่ข้างคุณ เขาเคียงข้างคุณ เขาเป็นกำลังใจให้คุณ คุณอาจจะลงมือลงแรงทำสิ่งนี้มาตลอดจนเนี้ยเมื่อก่อนมัน1เหรียญใช่ไหม Page of Pentacles เนี่ย แต่ณวันนี้คุณกำลังค่อยๆทำให้ทุกอย่างมันเพิ่มพูนขึ้นมา มันต่อยอดมันงอกเงยขึ้นมา แล้วจนถึงจุดหนึ่งอะ Hermit มา ไพ่ของผู้รู้อะคุณเองจะ get ด้วยตัวเองจะรู้และตอนนี้คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันใช่ แต่คุณอาจจะรอเวลาหรือบางทีขณะที่รอเวลารอให้ผลมันออกมาเนี่ย บางทีมันก็เหนื่อยล้านะ แต่ขอให้คุณรู้ว่า หลายๆคนเป็นกำลังใจพร้อม support คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน คุณมีคนโอบกอดคุณให้กำลังใจคุณทุกๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่มันกำลังจะเห็นผลเร็วๆนี้ ข่าวดีกำลังจะมาค่ะใจเย็นๆอดทนรอค่ะ คุณทำมาขนาดนี้แล้วอะ มันจะไม่ใช่ไม่ได้ มันใช่แน่นอน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ